ค่ะแม่หมอดูดวงเป็นแบบ Rangdom นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่เข้ามาดูไพ่นะคะกองนี้ค่ะ หรือคนที่มีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ จะเป็นคนธาตุไฟค่ะ เกิดราศีนะคะ จะมีราศีสิงห์ ราศีเมษ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ตอนนี้ค่ะเจ้าชะตาค่ะ มีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะ รู้สึกเครียด รู้สึกหาทางออกไม่ได้ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนหรืออาจจะมากกว่าค่ะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกที่รักสนุกนะคะ ยังไม่อยากผูกพันนะคะ ตัวเจ้าชะตาเองค่ะ อยากปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอีกอิสระค่ะ อยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะมาอยู่เงียบๆคนเดียว อยากจะกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ค่ะ เพราะความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกปิดบังซ่อนเร้น และทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ และสุดท้ายค่ะ คุณจะเลือกตัวเองค่ะ คุณจะตัดจบกับความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ ถ้าการดูไพ่ครั้งนี้ตรงกับใครนะคะ แม่หมอฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ